ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา โต
อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโส
ภะคะวะอะระหังสัมมา โกรัมปนาลวกมากมตาตยาคังคันติสุทังควิตินาชิตวา
มุนินโท
ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาโตตันเตชะสา
ภวตุเตชยมัง
คลานิเอตาภิพุทธชยมังคลอัตตกา
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังสูปพยัญชนะ สาม
YouTube ได้ตั้งเป็นร้อยวิดีโอแล้ว วันนี้จะสัมภาษณ์คนที่เชิญพระมาเลี้ยงวันนี้เพราะอะไรวันนี้ถึงเชิญพระมาค่ะ
ค่ะเอ่อซึ่งทางพุทธเราอะนะก็ถ้านิมนต์พระมานะคะก็คือจะเป็นเอ่อขอมาเป็นสิริมงคลของร้านนะ ซึ่งปีใหม่ด้วยอะไรด้วยนะคะรวมๆโดยรวมเนาะก็คือชาวพุทธเราต้องมีพระมาฉัน ถ้าเปิดร้านอะไรเอ่ยเนี่ยเราก็ต้องมีค่ะเพื่อเป็นขอสิริมงคลนะคะ
ค่ะ วันนี้ก็ร่วมกันทำบุญสาธุด้วยนะคะ
ค่ะสาธุด้วยกันนะคะ
สาธุ